สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ที่ unseen ของจังหวัดสมุทรสาครนะครับ จะเป็นที่ไหน ติดตามรับชมครับ นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านเจ๋งนะครับครัวชายเลนะครับ เรามาทำอะไรกัน เดี๋ยวติดตามรับชมครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชายทะเลนะครับ บางขุนเทียน ครับบรรยากาศชายทะเลบางขุนเทียนนะครับ เดี๋ยวเราขอตัวไปรับประทานอาหารเที่ยงก่อนครับ และเดี๋ยวเจอกันครับ ครับ อาหารที่เราสั่งนะครับ ก็จะมีกุ้งผัดพริกสดนะครับ ทอดมันปลากายครับ แล้วก็ต้มยำรวมมิตรนะครับ ครับ เดี๋ยวเรารับประทานอาหารกันสักครู่ครับ นี่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มารับประทานอาหารกันที่นี่นะครับ ครัวเจ๋งชายเลนะครับ ก็จะมีบริการนั่งเรือท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับ เรือมาพอดีเลยครับ พวกเรานั่งเรือจากร้านเจ๋งครัวชายเลนะครับ เพื่อที่จะไปดูศาลากลางน้ำ ทุกคนสามารถรับประทานอาหารที่ร้านเจ๋ง และนั่งเรือไปชมได้เลยครับ มีหลายรอบ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาทีนะครับ ก็จะมาถึง ที่นี่คือพระพุทธมหาสมุทรหรือศาลากลางน้ำครับ ศาลากลางน้ำตั้งอยู่ที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์สร้างขึ้นเมื่อปี 2541 เดิมเป็นศาลาไม้ไผ่ที่ชาวบ้านเอาไว้เฝ้าหอยแมลงภู่และสังเกตคุณภาพน้ำ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ กลับมาที่ร้านอาหารครัวเจ๋ง เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรา เดินทางไปที่อื่นกันต่อครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่จุดชมปลาโลมานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ จะได้เห็นหรือเปล่า ตามมาครับ เดินเข้ามาข้างในแล้วนะครับ วันนี้คนค่อนข้างน้อยครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันธรรมดาครับ ไม่ใช่วันหยุดครับ โดยรอบๆนะครับ ถ้าเป็นช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ที่นี่จะมีตลาดนะครับ ครับ นะครับ ร้านนี้นะครับ ร้านประจำครับ เปาะเปี๊ยะทอดนะครับ อุดรธานี เสี่ยแอดเจ๊หมวยนะครับ มาอุดหนุนกันได้ครับ ที่เราเห็นนะครับ จะเป็นศาลเจ้าพ่อมัจฉานุนะครับ มากราบไหว้กันได้ครับ ที่นี่คือสะพานแดงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ นี่ครับ เนี่ยครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่จะเป็นนกนางนวลนะครับ คล้ายๆกับสถานีตากอากาศบางปูเลยนะครับ สะพานแดงสมุทรสาครนะครับ เป็นที่เที่ยว unseen แห่งใหม่นะครับ อยู่แถววัดพันท้ายนะครับ วัดพันท้ายนรสิงห์ นกนางนวลเยอะมากครับ ความยาวของสะพานนะครับ ประมาณ 800 เมตรครับ สะพานแดง จุดชมวิวปลาโลมา ตั้งอยู่ที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร เป็นสะพานไม้สีแดงที่ทอดยาวขนานไปกับชายทะเล มีความยาวประมาณ 700-800 เมตร สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของชายฝั่งที่สวยงาม มีลมทะเลพัดเย็นสบาย และในปี 2566 เป็นปีแรกที่จะได้เห็นนกนางนวลบินโฉบเฉี่ยว อวดโฉม สามารถเดินเล่นบนสะพานแดง และให้อาหารนกไปด้วยได้เลยครับ นกเยอะมากครับ สวัสดี สวัสดี ที่นี่คืออ่าวไทยนะครับ และที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่ในจอภาพนะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ คือพระพุทธมหาสมุทรนะครับ ที่ช่วงเช้าที่เราไปนั่งเรือไปชมกันมาครับ นี่ครับ อยู่ไกลๆนู่นเลยครับ ครับ นกนางนวลนะครับ ในอดีตช่วงเดือนพฤศจิกาถึงเดือนมกราคมลมหนาวเข้าสู่อ่าวไทย สายลมและน้ำเค็มได้พัดเอาฝูงปลาโลมาเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับแต่ปัจจุบันมีโอกาสที่จะเห็นปลาโลมาได้น้อยมากครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 4 โมงแล้วครับแสงกำลังสวยเลยครับ นี่ครับ อ่าวไทยครับ รูปมุมกว้างของสะพานแดงครับ ความยาวรวมสองข้างนะครับ ประมาณ800 เมตรครับ พระอาทิตย์สวยมากครับ เก็บภาพและบรรยากาศสุดท้ายนะครับที่สะพานแดงเดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อครับ มีอีกหนึ่งสะพานครับ น่าจะสวยงามไม่แพ้กัน ตามมาครับทุกคน ที่จอดรถเข้าไปทางนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับที่จอดรถตรงศาลครับกว้างมาก ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บ้านกาหลงนะครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาชม สะพานที่สวยที่สุดอีกแห่งหนึ่งเลยนะครับ ครับด้านหน้าเรานี้ครับ ที่นี่คือสะพานสายรุ้งนะครับ นอกจากสะพานแดงจุดชมปลาโลมาแล้วสะพานแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดสมุทรสาครนะครับที่กำลังมาแรง ที่เหล่าบรรดาช่างภาพไม่ควรพลาดครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5:30 นนะครับ ชมบรรยากาศของชายทะเลบ้านกาหลงกันไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดเช็คอินนะครับบ้านชายทะเลนะครับ นี่ครับบ้านกาหลงนะครับ ครับในจุดตรงนี้นะครับตอนช่วงเช้าๆนะครับหรือช่วงเย็นๆก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับผมมาดูปลาโลมาด้วยนะครับ ถ้าโชคดีอาจจะได้เห็นนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่สะพานสายรุ้งครับ วันนี้ไม่มีนะครับปลาโลมา พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ สวยมากครับ ครับด้านข้างของสะพานสายรุ้งนะครับจะมีศาลเจ้าพ่อกิมทงอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูครับ ศาลเจ้าพ่อกิมทงนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูด้านในกันครับ ขอพรเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรา ออกมาดูวิวด้านนอกกันครับ พรวันนี้นะครับบุญนำท่านมากุศล พาท่านกลับขอให้โชคดีมีลาภตลอดการเดินทางครับ เรียบร้อยนะครับจบคลิปสมุทรสาคร1วันครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ